กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ของตู้สีละนำเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนคือสิแปลกใจเนาะว่าคือเห็นอ่าตู้คำอยู่ช่องตู้สีพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตู้สีเรายังบ่ว่างพี่น้อง <laughs> เออเว้ากะแบบคือมีควันมีลมเนาะพี่น้องเนาะโอ้หนาวเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นเพราะว่าตอนนี้อยู่อยู่ใต้เนาะอยู่ปากซองแดนหนาวพี่น้องเอ้ยก็มาเวียกมาธุระมาเวียกมาธุระกันยังบ่ได้กลับเนาะพี่น้องเนาะก็สองสองคืนสองคืนนี้ก็คือสิได้กลับมื้อนี้แหละเวียกงานที่ค้างคาไว้อยู่ก็ใจเย็นๆเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวตู้คำตู้สีจัดให้แน่นอนเนาะตอนนี้เราก็ยังมีเวียกอยู่ทางใต้อ่าก็เลยจะถ่ายบรรยากาศอยู่อ่าปากซองแดนหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งสวนกาแฟพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะถ่ายให้น้องมะนาวเบิ่งนำพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละสวนกาแฟที่ว่าอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮามาสัมผัสเองแล้วก็มันก็บ่ได้เป็นอย่างที่คือคิดเนาะมันก็อ่าธรรมดาพี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวตู้คำจะพาไปทักทายอัน <laughs> ตู้สีก่อนพี่น้องเอ้ยตู้สีเราจะให้แล้วแล้วโยนยังมาใส่อันนี้เนาะเบิ่งกับกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้หมากกาแฟก็งามงามพี่น้องเอ้ยใส่ละตู้สีอ่าผู้เนาะเอาสบายดีแล้วทุกคนเลยเจ้าโยนยังมาใส่ข่อยเมื่อกี้ <laughs> ตู้สีอยู่ผู้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเก็บมาคาโดกันนี่โดคาโดกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้หมาไงได้นี่พี่น้องเลยใหญ่ขนาดเลยโอ้เต็มคุเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาเมื่อนั่นแน่นี่เนาะ <coughs> ถ่ายบรรยากาศอยู่ใต้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะสวนกาแฟนี่แหละที่ว่าทางแม่ครับเพิ่นอยากให้น้องมะนาวหรือว่าน้องน้องเตอมาเฮ็ดเวียกเนาะไปสบายดีตู้เป็นไงตู้อากาศ
หนาวแล้ว
<laughs> เย็นเนาะ
ปากออกควัน
ซ้ำนี่นี่ป่าของควันเดี๋ยวเฮาเนาะ
ลงมาหากาแฟ
หากาแฟมื้อกินดำนาเนาะ
เคยเห็นว่า
นี่พี่น้องสวยงาม
กาแฟมากิน
อืมนี่แหละพี่น้องเลยเนาะกาแฟผู้ป้าดกขนาดยุงพี่น้องเลยยุงหลายนี่นี่กาแฟโอ้อืม นี่เด้อพี่น้องมะนาวเด้อแต่ว่าเจ้าเบิ่งอยู่นี่แหละสวนกาแฟที่ว่าจังให้น้องเตอมาเฮ็ดเวียกเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่มีดอกอันว่าอันอิหยังก็ธาตุทีดน่ะเนาะแม่นบ่ธาตุมันเป็นแบบใดบ่ฮู้เลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นหนทางบ่ยุงอยากหลายนะพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงบ่ชัดภาพบ่นิ่งก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทุกคำก็ยังปานนี้อีกอย่างก็ใช้มือจับเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีไม้กันสั่น
มันเด้
อันนี้
มีหนอนมันเลยนะจะย่างไม่บวชนี่ติจังสิเห็น
นี่พี่น้อง
อืม
เนา
จะเก็บหมดหรือบ่นั่นน่ะ
เต็ม เบิดอะ
เห็นบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะข้าก็เคยเห็นต้นอะโวคาโด
หมากชื่อเต็มมันยาวเลย
อะโว อะโวคาโด
อะโวคาโดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทุกคำกันอยู่ไทยก็เห็นเนาะหมากนี่แต่ว่าบ่เคยเห็นต้น
เงินบุญเออมื้อแรงบ่
เพิ่นมาเล่าบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
กำลังเลือกเอาให้สิเมื่ออันแม่ถึงมาเวียงพงแค้นหาเอือเป็นตาน้ำหมู
สิ
ตายแล้ว
พอได้มั้ง
ลม
สิพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วหัวมันน้อยบ่นี่
แลนมากอแขนมาเตะแขน
เอาเป็นเสียงมือเวียงมันเอง
เออ
นี่
เตะบ่า
มาอะโวคาโด
อะโวคาโด
เบื้องใหม่เบื้องเก่าเบื้องซ้ายเบื้องเบื้องขวาผู้ที่ฮักบ่นี่
โอ้โธ่
เรื่องทากเลยยัน
ฮะมีทากบ่
มีเลย ตะกี้มีเนี่ย
ตะกี้ได้หลายบ่โต
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อันนี้บ่มีเด้อเนาะ
ตะกี้อันคัดอันคัดอิหยังกระตานะใส่มันปิด
แต่ก็ฮูดแม่นบ่
อืมโหมันสิสุกเบิดเด้
<laughs> อืม
ก่อนแต่ก่อนที่
เดมันสุกมันเป็นจังซี่สีแดง
อืมนี่ดิ
อืม
เห็นบ่
อันนี้คือหมากกาแฟแม่นบ่นี่
เฮ้ยบ่แม่น
หมากหมากกาแฟสุกเนาะอันนี้น่ะ
หมากนั้น
โอ้
อะโวคาโดสุก
<laughs> ข้อยว่าตกข้อยตกใจเบิดคิดว่าส่ำนี้โห
โอ้มันก็ใหญ่เลยซ้ำนี่เนาะ
<laughs> กินเบิดมื้อ <laughs> แต่ยุงอยากหลายหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ยังหลาย
อะโวคาโดเนาะพี่น้องเนาะเอออยู่ทางปากช่องแดนนาวนี่ก็
ไปเจ็ดคนเอาคนไปเจ็ดคนถ้าจะไปก็ไปทั้งล็อกทั้งดำนั่นแหละ
ปากช่องแดนนาวเนาะก็บรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก็ไปล็อกเขาจะยืนบ่ได้
จักหน่อยจักหน่อย จักหน่อยไปฟัง อืมไปเบิ่งนี่
ฮะ
เบิ่งหดเข่าไหมไปใหม่แล้ว
อยู่ไสน่ะ
อยู่เพื่อน
ชิบหายแล้ว หดเข่ากันยังค้างอยู่พี่น้องบาดนี้ มันบ่แม่นไม้รีมเนาะ
อืม
นุ่งหลายให้ตู้
นุ่งหลายเนาะ
อืม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> ไปพอแล้วหิววันนี้คุณ ครูดิ เราหิวไปเลย
ยัง
พอแล้วเถอะ เขากระบอกลายไปนั่นดอก อ๋อมันการเดินทางไกลเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ออกทางใดตู้
โอ้ตะกี้เก็บกาแฟม่วนได้ตะกี้นะ
ม่วนมาตู้
ที่ข่อยมาอยู่มันสี่ห้าปีแถวนี้แหละ
อ่าเฮียนะฮะ สี่ห้าปีคืนหลังบ่
อืม สี่ห้าปีโอ้เดี๋ยวนี้สิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว สิบปีคือหลังแล้วเดี๋ยว กี้มีข้างตัวที่มันจับแข้งจับขา เคยเห็นบ่
อันตราย มันดูดเลือดบ่นั่นน่ะ
โอ้
อ๋อ <coughs> ไปพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเลยเนาะ อ่าถ่ายเก็บไว้จักคลิปจักใดอ่าก็อยู่ช่องทางทองตู้ซีพี่แหละ อ่าเนาะ เอฟ ซี <coughs> เปียกพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าน้ำหมอกหรือว่าฝนตกเขามาย่างผ้าเขาก็เปียก ซึ่ง พูดละป้าเถอะ หมอกพี่น้องมึงนี่
เฮ้ย
<coughs> ควันออกปากเลยเนาะ อยู่ทางพี่นี่อากาศนี่เย็นพี่น้องเย็นแห้ง ถ้าหน้าหนาวมันสิซ้ำได้อีนี่
สุดยอด
สุดยอดกว่านี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดเริ่มออกแล้วแหละกะใครแน่ ไป
โอเค
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะ
ค่อยถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่งจบ
ให้เบิ่งบรรยากาศตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศสวนกาแฟก่อน
อันนี้ก็สวนบ่นี่สวนยังนี่ หมัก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 ทุเรียนก็มีเนาะ ต้นทุเรียนพี่น้องแต่หมากมันยังบ่มีเนาะ อืม ป้าเถอะพวกพี่น้องเลยเนาะ อันนี้นี่ต้นหมากนี่ ต้นหมาก ต้นหมากใหญ่สูง ไปพี่น้องเบิ่งหนึ่ง เข้า นั่นเบียร์ เบียร์พริกได้นี่เนาะ สวนพี่น้องหมักถั่วก็มี ตำต้นคูน ดอกคูณมันยังบ่เบิดได้ตู้ ดอกคูณ ยังมีเฉย
เออ มีนะ
<laughs>
สวนสวนครัว
เอา มอบให้ตู้สีบัด
โอเคครับ หมอกอ๋อสุดยอดเลยเนาะ เราอยู่ภาคภูด้วยนะเห็นบ่ภู
อืม
ภูเขา ภูภูก็อยู่ค่ายทางนั้น
ตัวนั้นเนาะ
อืม ยาวลงไปเลย
อ๋อเถอะ
โอเค
น้ำท่วมมาดูแทน
ฮะ
น้ำท่วมมาแทนเนาะ
บ่บ่ได้ท่วมเลย โอเคทุกคนเอ้ยเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกทางหลวงเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงเนาะว่าทางใดทางเหนือทางใต้ ทางใดทางเมือง เนาะหลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่พี่น้อง ก็ สิได้เดินทางออกไปลัดรถ อ่าสิได้เดินทางกลับ เด้พาย่าง เลาะป่ากาแฟเนาะ
ดู เรียบร้อยแล้ว
เมียงนะ
ถุงขาด
ถุงขาด
<laughs>
ติดแท้ๆ
โอ้ยบาทนี่
หมากกาแฟทุกคนเลยนะนี่
เออเนี่ย
อื้อหือ มันสุกเวลาเดือน เดือนสิบเห็นบ่ อ๋อ
ผมทำได้ไงเนาะ
งามเลย
นี่นะตัวนี้ดกมาดกดกเลย
โอ้ มีแต่ต้นดกๆ โดย
ดกเนาะ โอเคนี่พี่น้องเอ้ย
อืมดู
บ่บ่มีชาติบ้าได้มาปลูกชาติต่างชาติไปดีบ้าเลย ปลูกปีชาติ
เบิ่งทุกคนผมมีแต่ลูกดกโอ้ หมากกาแฟ หมากกาแฟ สุดยอดสุดสวยเลย ได้เงินได้หลายจะลงมาซื้อดินที่ดินแถวนี้แล้วก็ปลูก แบบซี่ไว้เนาะเดี๋ยวฮะ เวลาฮอดเดือนเดี๋ยวก็ลงมาเก็บ ว่าซั่นซะอืม ได้เงินก่อนได้เงินก่อนเนาะ โอ้โหสะอ่อนแท้ดกคักดีนี่ นี่แต่อันดกๆโอ้ยก็สิฮอดหน้าทางแล้วทุกคนเลยสวนนี่ก็จักจักต้นก็กาแฟนี่เพิ่นเว้าอยู่เป็นพันสองพันบ่ได้ถือว่าหลายพอสมควรเด้นี่อึ๊บนี่มาฮอดหน้าทางเลยฮอดหน้าทางแล้วเด้หน้าทางใหญ่อันนี้ของเพิ่นสิเอาเมือเวียงตัวนี้
อืมเขาก็ใช้กระเป๋าเนาะเนี่ยเสียงยังเลย
คือรถไถหน้าทาง
โอ้ทางไปรถเมืองก็
<laughs> เสียบ่อนบ่อนเขาผลิตท่อขาย
คือว่า
ขายท่อ
ด็อกเตอร์เรื่องเที่ยงคือว่าเรียนของภาพ
บ้านกองตูนอืมได้ลงมายามพี่ยามน้องอยู่ทางนี้ถือโอกาสลัดรถนี่แหละมันจะมาลัดรถอยู่นี่ได้ครับไหม
ได้ไหม
ลัดลัดรถอยู่นี่
เอากระเป๋ามาสิ
พอก่อน
แต่
ทันฮอดเก้าโมง
รถมาทางไหนรถ
มาทางนี้
มาแต่ใช่นี่
ท่าแตง
โอ้
เสียงรถเสียงรถแล้วก็เสียงยนต์บะกองตุน
กงตูนใช่ไหมนี่
มันขึ้นกับเมืองไง
เมืองปากซอง
เมืองปากช่อง
รถซองนะฮะน้ำบ่ซองแดนหนาว <laughs> ต้องหาบ่ว่า
บรรยากาศอยู่ปากช่องมีแต่ภูบ่